แนะนำ 10 โปรแกรมฟรีมีติดเครื่องเอาไว้บอกเลยว่าสะดวกขึ้นมาก คนที่ล้างคอมมาใหม่ก็โหลดได้ หรือเพิ่งซื้อโน้ตบุ๊กมาก็ดีเหมือนกันครับ ซึ่ง 10 โปรแกรมนี้นะครับผมขอยกยอดโปรแกรมที่หลาย ๆ คนคิดถึงอยู่แล้ว และโหลดมาลงเครื่องอย่างพวก Discord Line หรือพวกเว็บเบราว์เซอร์อะไรพวกนี้ออกไปนะครับผมเพราะว่าไอ้พวกนี้หลายคนคิดถึงอยู่แล้ว แต่ 10 โปรแกรมนี้ผมบอกเลยว่าถ้ามีเอาไว้คุณได้ใช้งานแน่นอนครับผม มาเริ่มกับโปรแกรมแรก โปรแกรมนี้หลายคนที่ติดตาม TikTok ของ NotebookSPEC น่าจะได้เห็นกันแล้วครับ มันคือ Microsoft PowerToy Microsoft PowerToy คืออะไรคุณถาม Microsoft PowerToy มันคือโปรแกรมสำหรับปรับแต่ง หรือเพิ่มโหมดการทำงานของโน้ตบุ๊กและคอมของเราครับผม อย่างเช่นเราอยากจะ remap คีย์บอร์ดของเราอย่างเงี้ยแบบเล็กๆ น้อยๆ อย่าง Alt ซ้ายเราไม่ได้ค่อยได้ใช้ปุ่ม Windows ไม่ค่อยได้กด แล้วก็สลับมันไปอยู่ฝั่งขวา หรือเอาไปวัดเป็นแบบพิกเซลบนหน้าจอว่าไซส์ประมาณนี้มันกี่พิกเซลอะไรใด ๆ ก็ตาม ผมได้ทำ trick เอาไว้เยอะแยะมากมายนะครับ ผมลองไปดูที่ TikTok NotebookSPEC ได้ถ้าใครสะดวก YouTube Short ก็ไปทางนั้นได้ครับผม โปรแกรมที่ 2 นะครับผมขอแนะนำให้คุณติดตั้ง Google Drive เอาไว้ในเครื่องเลยนะครับผมยิ่งใครใช้งาน Google บ่อยๆ อย่างผมเนี้ย ผมใช้งาน Google เป็นประจำเลยแบบ backup ไฟล์เก็บเอาไว้ทำ Google Doc หรือว่าชีตอะไรพวกนี้เป็นประจำเพื่อส่งงานไปมาภายในองค์กรของเรานะครับผมมีติดตั้งเอาไว้บอกเลยว่าสะดวกมากๆ เพราะอะไรรู้ไหมครับผมถ้าคุณมี Google Doc ติดอยู่ในเครื่องนะครับผมเราอยาก backup งานมีไฟล์ตัวนี้เราแค่ลากมันลงไปในโฟลเดอร์นั้นของ Google Doc ที่มันมีอยู่ในเครื่องครับผม มันก็จะอัปโหลดตรงขึ้นหน้าเว็บไซต์ให้โดยอัตโนมัติเลยครับ นอกจากนี้มันยังเปิดพวก Google Doc หรือว่าอะไรพวกนี้บนหน้าเว็บไซต์แบบออฟไลน์ได้อีกด้วย สะดวกขึ้นเยอะเลยครับ คือที่มันเปิดได้อะเพราะว่ามันลงพวกแบบ backup เอาไว้ในเครื่องอะเนาะ มันเลยเปิดได้ครับ โปรแกรมที่ 3 ขอแนะนำ Mozilla Thunderbird ครับผม โปรแกรมที่รวมอีเมลทั้ง108,900ของเราเอาไว้ในหน้าต่างเดียว หลายคนอาจจะแบบหน้าต่างเดียวยังไง คิดภาพอย่างนี้ครับผม ถ้าคุณใช้พวก iOS อยู่มันเหมือนแอปเมลอะฮะ เราลงทะเบียนอีเมลของเราทั้งหมดเอาไว้แบบคุณมี 2 เมล 3 เมลอะไรพวกนี้ลงไว้เลยครับ แบบอันนึงเป็น Gmail อันนึงเป็น Outlook อันนึงเป็นของอะไรนะ Yahoo อะสมมติแล้วแบบเราไม่ต้องไปเปิด 3 เว็บอะไรอย่างงี้ให้วุ่นวาย เราเปิด Mozilla ตัวเนี้ย Thunderbird ขึ้นมาทีเดียว กดไล่ดูทีละ box ได้ทันทีเลยนะฮะ และมันจะ fetch mail โดยอัตโนมัติอีกด้วย ตัวนี้โหลดฟรีใช้สะดวกดีมากครับผม โปรแกรมที่ 4 ขอแนะนำ LibreOffice ครับผม ต้องขอขอบคุณผู้ติดตามนะฮะ ที่มาบอกเราว่า เอ้ย มันไม่ได้ชื่อ Library อย่างที่พี่เรียกนะครับ มันชื่อ LibreOffice ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับผม ผมจะได้เรียกชื่อให้ถูกต้องในคลิปต่อ ๆ ไปนะฮะ โปรแกรมนี้ผมบอกเลยว่านอกจากโหลดฟรีแล้ว มันยังใช้งานได้ดี เอาไว้ทดแทน Word Excel PowerPoint ได้ทั้งหมดเลยนะครับผม ถ้าคุณจำกันได้นะฮะในคลิปตัว Linux Mint ที่ผมเคยทำไปก่อนหน้านี้นะครับผมตัว LibreOffice เนี่ยผมทำไฟล์เอกสารขึ้นมา 1 ตัว แล้วส่งให้เพื่อนที่เขาใช้ Microsoft Office ดูนะฮะ คุณจะเห็นเลยว่าหน้า template กระดาษเนี่ยมันไม่เพี้ยนไม่มีปัญหาเลย ข้อดีของมันคือโหลดฟรี แต่ถ้าเราต้องการสนับสนุนเราสามารถ contribute โดยการบริจาคเงินให้กับทางผู้พัฒนาเพิ่มเติมได้นะครับผมโปรแกรมดีๆ อย่างนี้คุณควรมีไว้ในเครื่องครับ โปรแกรมที่ 5 ครับผมขอแนะนำ 7-zip ครับ 7-zip เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆ คนน่าจะโหลดเอาไว้ในเครื่องอยู่แล้ว แต่ถ้าใครยังไม่เคยได้โหลด ขอแนะนำให้มีเอาไว้ในเครื่องครับ เพราะมันเอาไว้บีบไฟล์ให้กลายเป็นไฟล์ zip หรือแกะไฟล์ที่เป็นแบบไฟล์ที่ compress อัดเอาไว้เนี่ยกระจายออกมาเป็นไฟล์เล็กไฟล์น้อยได้หลากหลายนามสกุลมากครับ อย่างตัวหลักๆเนี่ยก็ไฟล์ zip ISO FAT GPT HFS MSI มาสามารถแกะออกมาได้ทั้งหมดเลยครับ เรียกว่าสะดวกดีมากๆ นอกจากนี้มันยังโหลดฟรีอีกด้วยใช้งานได้เต็มฟีเจอร์นะฮะ ใครอยากใช้ไปโหลดกันได้ครับผม โปรแกรมที่ 6 ครับผม GIMP GIMP โปรแกรมนี้บอกเลยว่ามันเหมือนอีกโลกของ Photoshop ครับผม ถ้า Photoshop ทำอะไรได้ GIMP ตัวนี้มันก็สามารถทำได้เหมือนกันตัดต่อแต่งรูปย่อไซส์ไฟล์ คุณจะ gradient mosaic อะไรใด ๆ มันทำได้เหมือนกันหมด แต่ทีเด็ดของมันเลยนะฮะ มันสามารถโหลดปลั๊กอินเพิ่มเติมได้อีกเยอะมาก ๆ คุณอยากใช้อะไรอ่ะ คุณก็ไปโหลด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  เอามาใส่ เอามาต่อมาเพิ่มได้เลยครับผม เรียกว่ามันอลังการงานสร้างดีมาก ซึ่งเจ้า GIMP เนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าน่าใช้ใช้ฟรี ใช้ดีอีกด้วยครับผมไม่ได้กินเครื่องเยอะเกินไปนะฮะ โปรแกรมที่ 7 ครับผมแนะนำ potplayer ครับผมโปรแกรมเล่นไฟล์วิดีโอหลากหลายนามสกุล จะเล่นเป็นไฟล์วิดีโอธรรมดาก็ได้ จะเล่นเป็นไฟล์วิดีโอ 3D อะไรพวกนี้มันก็มีปลั๊กอินให้มันใช้งานได้เหมือนกันครับผม โปรแกรมตัวนี้ใน NotebookSPEC เนี่ยใช้งานกันเป็นประจำเลยแล้วผมก็ลองโหลดมาใช้งาน บอกเลยว่าสะดวกดีมากๆครับโหลดฟรีด้วยเนี่ยมันเลยน่าใช้ โปรแกรมที่ 8 obs Studio ครับผม obs Studio ถ้าใครเป็นสตรีมเมอร์น่าจะคุ้นเคยกับเขาเป็นอย่างดีฮะ มันเป็นโปรแกรมที่เอาไว้ยิง live stream ขึ้นไปบนแบบแพลตฟอร์มต่างๆ Facebook YouTube Twitch อะไรใดๆก็ตามแค่คุณมี stream key อะไรพวกนี้ แต่ถามว่า เฮ้ย ถ้าผมไม่ได้เป็นสตรีมเมอร์ผมโหลดมาใช้ได้ไหม ได้ครับ OBS Studio มันจะมีฟังก์ชันในการแคปหน้าจอ อัดวิดีโอหน้าจอ ซึ่งสะดวกมาก ๆ สามารถเซฟเป็นไฟล์ MP4 คุณภาพสูง เอาไว้ทำงานต่อได้ด้วย ถ้าถามว่าไฟล์วิดีโอ MP4 ของมันดีขนาดไหนนะครับผมดูในคลิป Linux Mint ได้หน้าเดสก์ท็อปของ Linux Mint น่ะที่ผมลองเปิดนู่นเปิดนี่ให้คุณดู ตัวนั้นอัดจาก OBS Studio ครับผม ข้อดีมันไม่กินเครื่องเยอะเกินไปนะฮะ แต่คุณจะต้องมี learning curve กับมันนิดนึง ต้องให้เวลาลองเรียนรู้ดูกับมันนิดนึงว่า เอ้ย ต้องทำอย่างนี้อย่างนั้นอย่างงด พอเป็นนะ คุณจะชอบมันมาก ๆ เลยครับ โปรแกรมที่ 9 นะครับผม foxit reader ครับผม ถ้าใครต้องทำงานกับไฟล์เอกสาร pdf อยู่เป็นประจำ ผมบอกเลยว่า pdf reader อย่าง foxit reader เนี่ย เป็นโปรแกรมฟรี ที่ดีและน่าใช้ไม่ได้กินเครื่องมากเกินไป สามารถอ่านไฟล์เอกสารอะไรพวกนี้ได้ดีระดับหนึ่งเลยครับ แต่ผมบอกก่อนนะ Foxit Reader มีข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่ง มันไม่สามารถ edit ไฟล์ pdf ได้เหมือนกับพวกโปรแกรมอื่นๆนะครับผม ถ้าจะ edit คุณต้องโหลด Foxit pdf Reader มาติดตั้งเพิ่มเติมครับ ผมเป็นอีกโปรแกรมหนึ่งแต่มันก็ไม่ได้กินเครื่องอะไรเยอะ ดังนั้นถ้าคุณต้องทำงานกับไฟล์ pdf เป็นประจำและไม่อยากเสียเงิน แบบAdobe Acrobat มันต้องเสียเงินนะโหลด Foxit Reader ไปลองครับผม น่าใช้งานมากครับ โปรแกรมที่ 10 ขอแนะนำ Photoscape X ครับผมโปรแกรมแต่งรูปที่มีฟังก์ชันการแต่งรูปมากมายหลากหลายแบบนะฮะไอโปรแกรมนี้นอกจากโหลดฟรีแล้ว ข้อดีของมันที่ผมชอบมากเลยนะครับ คือการใส่ลายน้ำลงไปแบบ batch ได้ก็คือใส่ลงไปทีแบบประมาณ 30 รูป 50 รูป 100 รูปอะไรพวกนี้ มันสามารถใส่ลายน้ำได้พร้อมกัน จัดตำแหน่งลายน้ำแบบฟรีสไตล์สามารถคลิกลากลายน้ำไปมาตามตำแหน่งต่างๆในรูปแล้วสั่ง process ออกมาได้เลยครับผมจะ process ออกมาเป็นไฟล์ JPEG หรือ WebP ก็ได้เหมือนกันนะครับผมกำหนด Quality ของมันได้ค่อนข้างละเอียดเลยทีเดียว เป็นโปรแกรมฟรีที่น่าใช้ครับผมแต่คุณสามารถจ่ายเป็นเวอร์ชันพรีเมียมเพื่อเพิ่มฟีเจอร์ให้มันได้นะ อันนี้แล้วแต่ส่วนตัวผมใช้เป็นเวอร์ชันฟรีอยู่ มันก็ทำงานได้ดีแล้วครับสำหรับทั้ง 10 โปรแกรมนี้นะครับผมบอกเลยว่ามันยังเป็นแค่ 10 โปรแกรมทั่ว ๆ ไปที่หลายคนน่าจะได้เคยโหลดเคยใช้กันมา แล้วผมก็ลองใช้เองเหมือนกัน ผมก็รู้สึกว่ามันเป็นโปรแกรมที่ดีมากเลยนะครับผมถ้าใครแบบเฮ้ยคิดไม่ออกว่าจะโหลดโปรแกรมอะไรดี หรือจะเอาโปรแกรมฟรีๆอันไหนที่มันมีคุณภาพดีไปลองใช้ลองดูตาม 10 โปรแกรมนี้ได้ครับผมแล้วผมฝากคำถามเอาไว้เบาๆนะครับผมว่ามีใครใช้โปรแกรมอะไรกันอยู่บ้าง หรือมีโปรแกรมอื่นๆ ที่ผมไม่ได้พูดถึงในคลิปนี้คุณมาพิมพ์ในช่องคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับผมและถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ NotebookSPEC ด้วยนะครับผมแล้วเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมผมอาร์มครับ สวัสดีครับ